ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะอยู่กับดาวนะคะที่ Dujdow Channel เนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะแปลกหูแปลกตาไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะดาวอยู่ที่จาการ์ตานั่นเองค่ะ จาการ์ตานะคะอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ซึ่งที่เรามาที่จาการ์ตาตอนนี้นะคะ ก็เพราะว่ามาทริป media นะคะกับอ่าแอร์เอเชียนะคะ ซึ่งจะเป็นทริปที่แบบว่าอ่ารวบรวมเอาบล็อกเกอร์จากหลาย ๆ ประเทศนะคะ มารวมตัวกันเพื่อที่จะเหมือนแบบว่าสานสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ ให้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ โอเค ตั้งแต่มาถึงที่จาการ์ตานะคะ ก่อนที่จะมาเนี่ยคือเขาบอกว่ารถติดมาก ๆ นะคะ ซึ่งพอมาถึงจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือ โอ๊ยรถติดจริง ๆ รถติดแบบสมคำล่ำลือจริง ๆ คือติดมากๆ ติดกว่าบ้านเราอีกนะ แล้วก็คือที่นี่เนี่ยอยู่ง่ายไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วจาการ์ตาเนี่ยก็คือคล้ายๆกรุงเทพเลย คือแทบไม่มีอะไรต่างเลย ต่างแค่แบบว่าตอนที่ขับรถอะไรอย่างเงี้ยจะมีเสียงแตรเยอะกว่า เออแบบบีบกันแบบแป้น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 แบบคือบีบกันเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีใครลงมาต่อยกันไม่มีใครลงมาเฮ้ยด่ากัน อันนี้ก็คือจะต่างกับที่ประเทศไทยนิดนึงนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่นี่ก็ปกติค่ะ เวลาก็เท่าที่ไทยนะคะ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารการกิน คือที่นี่เนี่ยจะไม่กินหมูนะก็ คือมันก็จะมันก็จะแปลกถิ่นหน่อย เหมือนจะต้องแบบปรับตัวเยอะหน่อย เพราะว่าคือจริง ๆ ที่บ้านเรากินหมูถูกไหมแต่ที่เนี้ยไม่กินหมู แล้วก็แบบว่ามีเครื่องเทศเยอะขึ้นมาหน่อย อันอันนี้ก็จะแปลกหน่อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเครื่องเทศหรือว่าเอ่อชอบกินหมูอะไรเงี้ยก็คือต้องปรับตัวเยอะหน่อย แต่ว่าครั้งนี้คือโชคดีคือมากินของกินที่นี่ทุกอย่างคือค่อนข้างจะอร่อยหมดนะคะ ส่วนครั้งนี้นะคะเรามานอนที่ Double T Hotel นะคะ ก็เป็นเครือหนึ่งของ ฮิลตันนะคะ โรงแรมฮิลตันนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาน่ารักมาก คือเวลาที่มีคนมาอนอนที่นี่นะคะ แล้วก็เวลาเช็คอินเนี่ยคือเขาจะให้คุกกี้มา ซึ่งคุกกี้มันอร่อยมากนะนี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะก็เป็นคุกกี้ที่เขาให้มาพร้อมตอนเช็คอินนะคะ ก็คือมันอร่อยนะ แต่ว่าอันนี้คือดาวกินเป็นชิ้นที่สองแล้วนะคะ ก็เลยเหลือ คือเขาจะให้คุกกี้มาแบบว่าร้อนๆเลยอะคือแบบอุ่นๆ คือแบบเฮ้ยอร่อยเลย คือกินแล้วแบบติดใจนะคะ มันก็จะเป็นคุกกี้แบบว่าพวกข้าวโอ๊ตผสมแบบว่าช็อกโกแลตชิพอะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออร่อยอร่อยแบบติดใจจริงๆ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็คือไม่มีอะไรมากเพราะว่าคือจาการ์ตาจริงๆแล้วมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่า wonderful แบบน่ามหัศจรรย์อะไรเท่าไหร่คือจริงๆแล้วมันไม่ต่างจากกรุงเทพเลยเนาะก็เลยสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็เลยจะมาแบบว่าเปิดกระเป๋ากันละกันเออเพราะว่าดาวไปต่างประเทศมาดาวยังไม่เคยเปิดกระเป๋าเลยว่ากระเป๋าดาวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ มาเปิดโปงกระเป๋าที่ดาวพกกันเลยดีกว่า มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ คือเมื่อกี้ดาวก็แบบว่าหากล้องว่าดาวพกกล้องตลอดเวลาที่อยู่ข้างนอกแต่ว่าดาวหากล้องไม่เจอสรุปคือมันมันถ่ายอยู่ดาวเลยหาไม่เจออันนี้คือความโง่อย่างหนึ่งนะคะโอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ากระเป๋าดาวเนี่ยมีอะไรบ้างมานี่นะคะเป็นกระเป๋าที่ใช้เดินทางที่เวลาออกไปไหนมาไหนข้างนอกในครั้งนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าที่ได้มาจากเกาหลีนะได้มาจาก ได้มาจากร้านอะไรไม่รู้นะคะจำไม่ได้แล้วนะคะแถวแถวกาโรโซกิลนะตรงแบบว่าหลัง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 ซอยเลยนั่นแหละนะคะก็ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็คือมาถามพิกัดกันอีกทีได้นะคะ inbox มาถามดาวได้เนาะกระเป๋าใบนี้นะคะคือที่ซื้อมาเนี่ยรู้สึกว่า มันใบใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบใส่ของได้เยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายเพราะว่ามันมีแบบว่าสปาสะพายด้วยนะคะก็ก็ง่ายดีแล้วคือดาวเป็นคนที่พกกล้องอะแล้วบางทีแบบขี้เกียจถือกล้องเราก็สามารถเอากล้องใส่ลงไปในกระเป๋าได้เลยอะไรเงี้ยคือไม่ต้องถือกล้องให้มันแบบว่าหนักคอหนัก แบบปวดแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคมาดูกันที่อย่างแรกเลยนะคะในกระเป๋าของดาวเนี่ยก็จะมีนี่เลยค่ะนี่นะคะเป็นพาสปอร์ตนะคะดาวเอาไว้ใส่พวกเอกสารสำคัญนะอย่างเช่นพาสปอร์ตเนี่ยคือเราจะต้องพกออกไปข้างนอกเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเราต้องพกออกไปข้างนอกตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องฉุกเฉินอะไรขึ้นแล้วเราแบบอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอ่ะเออเราไม่มีบัตรประชาชนเหมือนในประเทศไทยอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ใช่คนในประเทศเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคือยืนยันเป็นแบบหลักฐานยืนยันว่าเฮ้ยเรามีตัวตนจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็คือให้พกไว้ติดตัวตลอดนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าใส่เอกสารสำคัญต่างๆคีย์การ์ดโรงแรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออะไรที่สำคัญสำคัญเก็บไว้ในนี้ให้หมดเลยนะแล้วก็จะจำง่ายด้วย ต่อไปค่ะนี่นะคะก็ใส่เลนส์กล้องค่ะเราก็จะมีเลนส์สองอันนะคะคือมาครั้งนี้จริงๆอ่ะใช้ Canon นะคะคือจะมีคนทักมาถามเราเยอะมากว่า ในแต่ละทริปใช้กล้องอะไรนะคะคือหลักๆแล้วส่วนใหญ่เราจะใช้ฟูจิแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยใช้ Canon นะคะ Canon แปดสิบ ดี เพราะว่าตอนนี้ฟูจิคือพังอยู่นะคะคือกำลังเอาไปซ่อมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นรูปภาพที่อยู่ใน ไอ จี ใน Facebook อะไรต่างๆในทริปจาการ์ตานี้นะคะก็คือใช้ Canon หมดเลยนะคะเลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะคะอันนี้ก็คือจะถ่ายแบบว่า เหมือนถ่ายคนสวยแต่ข้อเสียคือแบบว่าเลนส์มันใกล้อะแล้วมันแบบว่า ถ่ายของค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันแต่ว่าคือก็น่าชัดหลังเบลอสวยดีนะต่อไปค่ะก็พกนี่นะคะแบตกล้องค่ะจะมีแบตไว้สองอันนะคะเอาไว้สำรองอ่าเวลาที่แบตหมดกระทันหันหรือว่าเฮ้ยลืมชาร์จอะไรอย่างงี้ก็ยังแบบมีสำรองนะคะตัวต่อไปที่ ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้เลยนะคะคือไฟเบอร์แลกนะคะจากเวอรีนาตัวนี้เนี่ยคือดาวเนี่ยหยิบมาเลยตั้งแต่แบบว่าทริปที่แล้วที่ดาวไปเกาหลีแล้วคือตอนนั้นน่ะวันที่ไปเกาหลีวันแรกเลยนะคือดาวมีอาการแบบว่าท้องผูกแบบท้องผูกหนักมากคือมันมันถ่ายไม่ออกอะแล้วดาวสังเกตตัวเองว่าแบบดาวดาวเป็นแบบว่าหงุดหงิดเออหงุดหงิดกับเพื่อนหงุดหงิดกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวถ่ายไม่ออกคือมันจะรู้สึกแบบว่า เหมือนแบบไม่สุดอะไรสักอย่างหนึ่งอะชีวิตนะเข้าใจ feel แบบคนอื่นไม่ออกปะว่ามันแบบมันหงุดหงิดอะมันแบบไม่สุดแบบอะไรก็ไม่สุดสักอย่างและทีนี้เนี่ยคือ Wonder Peach เนี่ยนางก็เห็นว่าอาการแกไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยนางก็เลยแบบเออยื่นซองอันนี้มาให้นะคะซึ่งดาวก็แบบเฮ้ยเออว่ะอันนี้เนี่ยมันแบบช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนี่หว่าที่แบบว่าบางทีในการที่แบบเราไปต่างประเทศหรือว่าไปในที่ที่แบบเราไม่คุ้นเราไม่ชินอะไรเงี้ยมันก็เกิดอาการที่ทำให้แบบว่าอึไม่ออกเหมือนกันนะแบบอึลำบากคือเหมือนแบบยังไงอะคือมันไม่ชินที่อะเข้าใจปะหลังจากวันนั้นนะคะที่ Wonder Peach เนี่ยยื่นซองมาให้ดาวนะคะแล้วดาวเนี่ยก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ ต้องพกอะคือน่าพกอะเพราะว่ามันใช้แล้วคือดาวใช้แล้วดาวเห็นผลนะดาวก็เลยแบบว่าเออพกมาอีกนะคะเนี้ยเนี่ยดาวมาจาการ์ตาวันที่สองแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้อึเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่า พรุ่งนี้เนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีอาการแบบว่าปวดท้องหรือว่าท้องผูกแน่ๆเลยตามสไตล์แล้วเนี่ยนะคะเราจะรู้ว่าเราเนี่ยมีอาการยังไงคือเราเนี่ยจะมีอาการผิดปกติหรือว่าไม่ดียังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามากินกันไว้ก่อนกันเลยแล้วกันนะคะก็ถือว่าเป็นการกินให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูไปเลยแล้วกันว่าเฮ้ยดาวกินจริงๆนะแบบว่ามันช่วยในเรื่องของการขับถ่ายจริงๆนะสำหรับวิธีการกินนะคะก็คือง่ายมากๆเลยก็คือแค่ เทน้ำใส่แก้วนะคะแล้วก็ฉีกซองใส่คนแล้วก็ทานแค่นี้นะคะโอเคเรามาดูวิธีการกินกันเลยดีกว่านะคะก็นี่นะคะแก้วเปล่าๆนะคะแล้วก็คือก็มีน้ำนะคะหรือว่าใครจะมีน้ำเย็นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าดาวเนี่ยคือชอบกินน้ำที่อุณหภูมิมากกว่าไม่ไม่ไม่ชอบกินน้ำเย็นเพราะว่ากินไปแล้วแบบว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนแบบจุกตรงเนี้ยนี่นะคะหลังจากนั้นค่ะก็ฉีกซองนะคะฉีกซองนี่เลยแล้วก็เทลงไปนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะแค่นี้เนี่ยก็คือ ก็ดื่มได้แล้วนะคะคือรสชาติมันจะเป็นแบบว่าเป็นผลไม้รวมมีแบบว่าพวกสับปะรดแครอทแล้วก็ส้มแล้วก็แบบมีแบบว่าพวกอ่าสารอาหารแบบพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเสมือนอาหารเสริมจริงๆมันก็เป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างหนึ่งนะคะที่ให้คุณประโยชน์กับกับกับตัวเราอะนะแล้วก็คือช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยรับรองว่าพรุ่งนี้เนี่ยขับถ่ายสะดวกแน่นอน แล้วก็คือคำถามที่ได้ยินบ่อยๆเนี่ยก็คือกินช่วงไหนเวลาไหนนะคะสำหรับดาแล้วนะสำหรับดานะดาก็จะกินช่วงก่อนนอนเพื่อให้มันเนี่ยขับถ่ายในวันรุ่งขึ้นวันถัดไปนะคะอันนี้เนี่ยก็คือจะได้ผลดีสำหรับดาวนะคะคือมันจะขับถ่ายออกง่ายมันจะแบบสบายท้องสบายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสดใสขึ้นต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโทรศัพท์นะคะพกไว้ในกระเป๋านะจะใช้ก็หยิบออกมาแล้วก็มีหูฟังค่ะหูฟังของดาวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะแว่นตานะคะก็เอาไว้กันแดดนะคือที่นี่แดดร้อนมากคือเอาจริงๆก็ก็ร้อนพอๆกับประเทศไทยนั่นแหละนะอืมบางทีอาจจะร้อนกว่าด้วยนะคะ คือร้อนแบบร้อนจริงๆวันนี้คือดาวไปเดินข้างนอกมาแบบ ก็คือเดินตากแดดอะเดินตอนเที่ยงอะโหแทบจะเป็นลมคือทั้งอากาศร้อนทั้งแดดแรงนะคือแบบจักแร้เปียกกันเลยทีเดียวต่อไปค่ะนี่นะคะในกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าซ้อนกระเป๋าอีกทีนึงมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่นะคะแล้วก็จะมีเงินซองใส่เงินอันนี้คือซองที่ใส่จริงๆนะคะซองที่แบบว่าพกพาจริงๆเพราะว่าคือที่ใช้ซองนี้เพราะว่าหนึ่งคือมันเห็นข้างในได้ง่ายไงเราก็เลยแบบว่าเออหยิบมาใช้แล้วก็สะดวกดีอืมอะไรแบบนี้มันอาจจะดูแบบว่า ไม่ดีเท่าไหร่ที่ใช้ซองพลาสติกแต่จริงๆมันคือสะดวกมากสำหรับการใช้งานของดาวนะคะเออจะให้ดูแบงค์อินโดนะคะนี่จะให้ดู มีความแบบว่าแบงค์หมื่นนี่แบงค์หมื่นเออแล้วก็คือประเทศนี้เป็นอะไรที่แบบว่าแบงค์เปื่อยหนักมากแต่ว่าทุกคนก็ยังใช้กันอยู่ยกตัวอย่างเช่น นี่คือแบบคือบางอันแทบจะแบบกรอบแทบจะเหี่ยวแบบเหี่ยวแบบเหี่ยวและดำด้วยอันนี้นะคะก็คือคนก็ยังใช้กันอยู่คือกะแบบมีคุณภาพจริงๆคือยังสามารถใช้งาน ได้นะเออแล้วก็มีนี่เหรียญเหรียญ คือเหรียญของเขาแบบเบามากจนเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเหรียญเหรียญพลาสติกแต่คือจริงๆมันไม่ใช่นะคือเงินที่เขาใช้กันจริงๆคือไม่น่าเชื่อว่า เขาจะใช้เหรียญเบากันขนาดนี้ซึ่งมันต่างจากประเทศไทยของเราที่เหรียญจะค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยใช่ปะเออเราเลยรู้สึกว่ามันคือของแท้แต่อันเนี้ยคือมันเป็นเหรียญที่แบบเบาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นของปลอมเออแต่จริงๆเขาใช้แบบนี้กันจริงๆนะต่อไปค่ะพกนี่ค่ะเผื่อฉุกเฉินนะคะต้องพกผ้าอนามัยนะคะก็อันนี้เนี่ยจะซื้อแบบอันเล็กๆไว้พกคือจะชอบซื้อไว้พกอันที่มันแบบราคาถูกๆอ่ะแบบสิบสองบาทอะไรเงี้ยในเซเว่นอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าคือซองมันค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่เกะกะอืมแล้วก็ <laughs> มีนี่ด้วยนะคะอันนี้คือซื้อติดกระเป๋าไว้นะเผื่อแบบว่าหิวเหวอะไรแล้วแบบกินไม่ได้ก็เออควักอมยิ้มขึ้นมากินนะคะ ต่อไปค่ะนี่นะคะ นี่นะคะก็เป็นเหมือนไอตัวที่เหมือนแบบว่าพอเราทำธุระเสร็จหลังจากใช้ห้องน้ำแล้วเนี่ยก็คือหยอดตัวนี้ลงไปจะทำให้เหมือนแบบว่าคนที่เข้ามาต่อหลังจากเราอะทำให้เหมือนแบบเขาได้กลิ่นหอมๆไม่ได้กลิ่นแบบเหม็นของเรา เออ อันนี้มันดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะ คือเราซื้อที่มัตสึคิโยะนะคะ ราคา ราคา ถ้าจำไม่ผิดนะคือ เก้าสิบห้า บาท อืม สามารถไปหาซื้อได้ที่มัตสึคิโยะนะคะ เขาก็จะมีด้วยกันสองกลิ่น คือเป็นกลิ่นมิ้นท์กับกลิ่น อันนี้เป็นกลิ่นเหมือนแบบว่ากลิ่นกุหลาบอะไรอย่างงี้หอมหวาน เออ คือหยดลงไปเลยอ่ะ หยดลงไปหลังจากเราทำธุระเสร็จแล้วประมาณเขาบอกว่าหนึ่งหยดก็พอแล้ว แต่ว่าคือด้วยความที่เรากลัวเหม็น คนข้างหลังเขาเหม็นเนี่ยเราก็จะหยดประมาณ สองถึงสาม หยดอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งเดาว่ามันก็ใช้ได้นานอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ถามว่าได้ผลไหมจริงๆ คือได้ผลมากๆนะ คือมันมันจะช่วยกลบกลิ่นให้มันแบบจากหยาบ ให้มันดูแบบละมุนขึ้น ให้มันดูแบบว่าห้องน้ำน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ ดาวเชื่อว่าอันนี้เนี่ยเป็น item ที่ทุกคนเนี่ยต้องแบบ must have มากๆ โอเคค่ะ มาดูอย่างสุดท้ายที่อยู่ในกระเป๋าของดาวนะคะ นั่นก็คืออันนี้นั่นเอง นี่นะคะสำคัญมากเพราะว่าดาวเนี่ยต้องใช้พรุ่งนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นบัตรที่แบบว่าเหมือนเป็นบัตรที่ tap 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 แล้วสามารถเดินทางได้ ซึ่งดาวเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าการเดินทางการขนส่งที่ประเทศของเขาเนี่ยคือจะยากลำบากมากน้อยสักเท่าใดนะคะ ยังไงเนี่ยก็คือต้องฝากติดตามใน Facebook จริงๆนะคะ เดี๋ยวดาวจะอัพไว้ว่าการเดินทางมาจาการ์ตาครั้งนี้เนี่ยยากลำบากแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยก็คือเข้าไปตามได้ที่Dujdowแฟนเพจนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดาวจะอัปเดตไว้ให้ในแฟนเพจแล้วกันนะคะ เพราะว่า มาครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือ ไม่ได้ทำ vlog ไม่ได้ทำวิดีโอแบบว่าอลังการอะไรมากมาย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจาการ์ตาเนี่ยคือเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าแบบ ไม่ค่อยมีอะไร และอย่างหนึ่งคือดาวมา meeting ครั้งนี้ก็คือดาวอยู่แต่ที่โรงแรมนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เที่ยวอะไรมากมายก็เลยมาเปิดกระเป๋าให้ดูแล้วกันเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าของในกระเป๋าเนี่ยคือหมดแล้วเรียบร้อยเลยนะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ดาวนะคะ เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆนะคะ มีแอบกระซิบบอกนิดนึงว่าทริปหน้าเนี่ยไปอิหร่านเนาะซึ่งจะพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวดาวเนี่ยจะทำแบบ vlog มาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ดาวไปก่อนแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะใน Facebook นะคะ Dujdowแฟนเพจค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย